สู้วันต่อวัน โหน่ง ขอบคุณเท่ง ขอมะนาว5ลูกได้เป็นเข่ง ซึ้งน้ำใจยามวิกฤต สู้พิษโรคระบาดเวลานี้ โหน่งชะชะช่าให้กำลังใจตัวเองและคนอื่น โดยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นให้กำลังใจตัวเองอีกครั้งว่า วันต่อวัน เช้าวันใหม่ ตื่นนอน คล้ายๆกัน สู้ๆครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์คลิปกินข้าวกับผักกาดจอและน้ำพริกตาแดงที่หม่ำจ๊กมกและมดภรรยาส่งมาให้ พร้อมทั้งบอกว่าอิ่มมาก ผักกาดจอน้ำพริกตาแดง ขอเรียกน้ำพริกตามหม่ำยายมดละกัน พร้อมทั้งโพสต์คลิปเท่งเถิดเทิง พร้อมมาลาภรรยา ขนมะนาวยกเข่งจากสวนมาให้ พร้อมขอบคุณในน้ำใจตลกเพื่อนซี น้ำใจยามสถานการณ์ยากลำบากด้วยว่า มะนาวสวนเท่งขอไป5มาทั้งตะกร้าเลย ขอบคุณนะพร้อมทั้งบอกด้วยว่าสุดใจ โดยเท่งยังจะเอามะนาวไปฝากเพื่อนซีหม่ำจ๊กมกด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ